สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาแกะพัสดุกันนะคะ มาจากน้องคนนี้เนาะ อันนี้คือเราเราแอบแกะไปก่อนนะ เพราะว่าเรากลัวคลิปเราจะยาวไงเราก็เลยแบบแอบแกะไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นของน้องคนนี้ ที่ชื่อเวียริยานะคะ ก็คือหกสิบบาทรวมส่งนะคะ เป็นกล่องสุ่มที่แบบน่ารักมากเลย ในกล่องก็จะเขียนว่า ขอบคุณที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณอุดหนุนค่ะ thank you เนาะ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นกล่องสุ่มที่แบบหลากหลายรูปแบบนะ อันนี้คือน้องห่อกระแทกมาเนาะนี่ก็จะมียาง มีเป็นที่ติดผม มีโพสต์อิท แล้วก็มีเป็นกระจกหนึ่งใบนะคะ แล้วตัวเด็ดสุดก็คือจะเป็นกล่องตัวนี้ นี่ เป็นกล่องใส่ของตัวนี้ นี่ที่มีสติกเกอร์ติดเรียบร้อยแล้วนี่นะคะ ตามนี้เนาะ คือมันน่ารักมากเลยนะ โอเค คลิปนี้ถ้าตัดไปเดี๋ยวพี่จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วก็มาต่อมาจะเป็นของพี่คนนี้เนาะ ไม่รู้พี่หรือน้องนะ ถ้าเราเรียกคนนี้ว่าเป็นน้องเราก็ต้องขอโทษด้วยนะ แต่เขาเป็นพี่นะคะ ก็จะมาจากร้านคนนี้ ชื่อชื่อ นาริส นาริส นาริสวาสอนนะคะ คือกล่องเขาน่ารักมากเลยนะ อาดูนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปเนาะ มา นี่ อันนี้ก็ อืม แกะออกมาก็จะมีขอบคุณด้วย นี่ โอเค เราก็มาดูกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อ่า ขอโทษนะคะ ถ้าแกะแรงไป อ่ะ หุย ของแถมคือน่ารัก ปังมากแม่ คือแบบ คุณ คุณแถมแบบนี้ไม่ไหวแล้วปะร้านนี้ เดี๋ยวจะบอกพิกัดร้านนะทุกคน เอ้ย เดี๋ยวจะ ใครอยากได้ร้านนี้คือแบบของแถมปังมาก นี่ยังแถมอีก คือแม่คุณแถมเยอะไปแล้วนะนั่น แล้วก็คืออันนี้จะเป็นสติก สกอตเทปแบบว่าแบบนี้เลยนะ พี่สั่งมาเพื่อแพ็คของให้ลูกค้าของพี่เนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นกล่องนะคะ เขาก็ใส่แบบนี้มาให้สองอันเลย กันกระแทกมาให้ แล้วก็นี่เป็นกล่องนะคะ กล่องก็จะเป็นกล่องแบบที่พี่ใช้นะทุกคนได้ใครเห็นเนาะ เดี๋ยวจะมากรอบให้ดู แล้วก็อันนี้จะเป็นกระดาษรองนะคะ นี่กระดาษรอง น่ารัก คือทั้งแถมทั้งลดราคาให้อีก คือแบบปังมากแม่ขอบคุณนะคะ ร้านนี้คือแบบไม่ไหวแล้ว เดี๋ยววันหลังต้องไปอุดหนุนใหม่อีกแล้วนะจ๊ะ คือของแถมของเขาปังมากทั้งสต็อปเทป ไอ้ทั้งสติกเกอร์ แล้วก็นี่ สติกเกอร์เยอะมากแม่ และเราเป็นคนชอบสติกเกอร์ไง อ่ะ ต่อมาก็จะเป็นร้านของน้องคนสุดท้ายนะ อันนี้ก็คือจะเป็นกล่องสกูชี่นะคะ ที่ไปเหมามาเนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าพี่สั่งอะไรไปบ้างนะคะ อ่ะ โอเค อาจจะแกะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นี่นะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่เอ้ยเกือบโดนน้อง น้องน่ารัก นี่นะคะ จะเป็นสกุชชี่ น่ารักทุกคน เนื้อดีนะ นี่แม่ค้าเขาก็จะมีความตะมุตะมิในการที่แบบใส่กันกระแทกมาให้ แล้วก็เป็นสกุชชี่ที่เป็นแพ็คๆแบบนี้นะคะ คือมันน่ารักมากแม่ แล้วก็มีสกุชชี่ชิ้นนี้ อ่า แล้วก็จะมีเป็นอันนี้คือ น้องน่ารัก โอ้ย เหมือนว่าเราซื้อมาแล้วเหมือนเราต้องแบบอดใจไม่ไหว หัวใจจะวายขาดออกซิเจนไปเก็บเองอย่างนี้มั่งอะ ดูจากทรง นี่ก็เป็นพวกนี้ ก็จะมีของแท้ของไม่แท้มาผสมกันเนาะ เราก็ชอบแบบว่าทั้งแท้และไม่แท้นะ ตัวนี้น่ารักอยู่นะ จริงๆ นี่ ใครที่ชอบสกุชชี่ในตำนานก็มีนะพวกโดนัทอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพวกมินิอย่างเงี้ยหายากมากแล้วนะ นี่ อ่ะ โอเคก็ตามมินิมอลแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีแพ็กเกจมาเนาะ อ่ะ โอเค แค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไปแล้ว